ไม่ไหวอย่าฝืนครับ เขาบอกครับ <laughs> ลงอีกแล้ว <laughs> ลงอีกแล้ว ขึ้นจากตรงนู้นเนี่ยมาลงตรงนี้อีก บันเทิงเลย ลงคูโบต้าครับ ช่วงนี้คันเดียวโดดเดี่ยวครับ หลายคันบันเทิงครับ อารุดระบาคันเลย ระบาคันเลย ฮะ นี่ครับ พระเอกมาจนได้ครับ นี่พระเอกรุดครับ ขึ้นหลุมนั้นลงหลุมนี้ครับ โอ้โหย ไปไหนไม่ได้เลยงานนี้ คนอื่นมีแต่มหกรรมรถแห่ครับ ตอนนี้ครับ มหกรรมรถติด เอาเลย เอาเลย เลย เลย พอ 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 บ่ถอดอันหนึ่งบ่นั้น
ติดจานเราไงเลย
บาคันละรุด ไอ้บาคัน บาคัน ไอ้บาคันละ อ๋อ
เรา PTO คุณน่ะเหรอ
เอาถอยเจ้าวะ ถอยเจ้าวะ ถอย อีละตัวไม่ต้องสู้ เลี้ยวใส่เลย เลย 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 โอ้ย จำมารุดย่อง ไม่สระบาเลย เล่นละบาคันเลย แล้ว แล้ว อีบีตะโบเองแหละ เฮียนะรุดละมองน้อง มหกรรมรถแห่ครับ บันเทิงครับ L50 ไปไม่ได้ก็แสดงว่าเละมากๆ เลยครับ ดูครับ ดินขาวหมด ตอนนี้จะทำการดึงสองคันเลยนะครับ คันเดียวไม่ไหวครับ ไม่ให้ลงเนาละ เอาครับ มารอชมครับ ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ พลัง L40 กับ L47 ครับ ดึง L36 ครับ โน่น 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 36 ลงแล้ว นู่น 36 ลงแล้ว สารถไปสิครับนะ พอ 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 เจิดเดิดครับ เจิดเดิด ฮะ ดูเบงกินแล้วตัวไร ครับ มือเราก็อีก เอ้า เอ้าครับ โอ้ย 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 เกือบ เกือบ กี่ตัวไรตู เอารถเกียร์ตัวตู เครื่องหลวมนะ โอ้ ยับ นี่ครับ ดินขาวเลยนี่